จับฉ่ายค่ะ วันนี้จะต้มจับฉ่าย หมู หมู หมูสามชั้น ถ้าเราไม่ใส่น้ำมันก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวหมูสามชั้นก็น้ำมันก็ออกเนาะ นี่เราก็จะทอดให้เหลืองเนาะ เหลืองแล้วนะ เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่ม ใส่ผักกวางตุ้ง เราชอบผักอะไรเราก็ใส่ไปเลยนะคะ ผัดผักสลดแล้วเราก็ใส่ขึ้นช่าย ขึ้นช่ายเหลืองๆซื้อมานานแล้วเนาะ อยู่ในตู้นะคะ ตู้เย็น หัวผักกาดกับแครอทขาดไม่ได้ก็คือชูรสชูรสชูรสซอสปรุงรส ใครไม่ใส่เราใส่ตาลปิ๊บ ตาลทรายก็ใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยจะจุเลงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมดล่างขวดใส่พริกไทยจักนิด ซีอิ๊วดำแล้วเราก็จะเอาไปใส่ในหม้อนะคะ ในหม้อต้ม สักครึ่งชั่วโมงให้ ให้ผักเขาเปื่อยอะเนาะ มันก็จะอร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาใส่หม้อ โอ้ยแค่นี้ก็หอมหุยๆแล้ว เนี่ยนะคะ เราก็ใส่หม้อเนาะเปลี่ยนหม้อ เปลี่ยนจากกระทะมาเป็นหม้อนะคะ แล้วเราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆให้ผักเขาเปื่อย เดี๋ยวผักเปื่อยเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ นี่นะคะ ต้มจับฉ่ายเราก็ เดือดป๊อกป๊อกป๊อกผักก็เปื่อยแล้วนะคะนี่ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเนาะ นี่นะคะ อร่อยนะคะผักผักเปื่อยๆ จับฉ่ายเราถ้าผักเปื่อยๆจะอร่อย นี่นะคะ จับฉ่ายก็เป็นอันเสร็จนะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวแม่วิไลด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ผักเปื่อยๆอร่อยค่ะ